ท่านผู้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาไปกินข้าวอยู่โรงแรม Crowne Plaza อยู่ที่นครหลวง Vientiane อันนี้แม่นภาพบรรยากาศด้านหน้าโรงแรม มาอีกแล้วเมนูอันนี้เมนูหลักวะเมนูหลักเป็นอ่า Australian beef โรงแรมหยังเกาะ Crown Plaza อาหารสุดยอดเนาะแต่บ่ทอซอยจุบ่จำแจ่วเพี้ยอันนี้เราอยู่ห้องน้ำโรงแรม Crown Plaza ท่านผู้ชมกำลังจะไปงานเลี้ยงของ D H L Three Merchant ทางนอกเลยวะหรืออยู่ห้องอ๋อเป็นห้องสวัสดี D H L นี่เด้แม่นนี่ไว้เป็นห้องอันนี้ปะเอามาไว้ได้นี่ธรรมดาเขาเลิกกันนะหกโมงเราเราเรียกว่าไหว้เท่านี้เอามาเปิดก่อนหน่อยติเพิ่นอยากคอแห้งจักหน่อยนะเพิ่นอยากคอแห้งจักหน่อย หัวหน้าวงไซเดอร์นี่ เข้ากล้องจักหน่อย D H L สบายดีจ้ะ
ก่อนอื่นหมดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีตอนแรกนี่เนาะข้าพเจ้าเองอินปันแสงคำตาเนาะเป็นหัวหน้าฝ่าย commercial ของในวงการ DHL ประเทศลาวในฝ่าย commercial หรือการค้าเป้าหมายความยินดีอย่างยิ่งเมื่อนี้เป็นงาน Appreciation Night Thank you ขอบใจบรรดาท่านลูกค้าผู้มีเกียรติของพวกเราตบมือให้ท่านเองนะเจ้า เนื่องจากว่าสองปีผ่านมา พวกเราบ่ได้มีโอกาส
ถ่ายวิดีโอเลย นะตู้ เข้ากล้อง อ่ะกินข้าวได้ทานได้ อ่ามีชื่อเป็นของตัวเองข้างในเนาะเจ้าเนาะ เมนู ออเดิร์ฟ เริ่ม ฮองท้องกันเด้อหัวหน้าเด้อ ชิมได้ตัว
ใช่ไหม
แม่นหยัง แซลมอนบ่แซลมอนเนาะ
บ่แม่นที่บ่ ใช่ไหม
แซลมอนแซลมอน
สมมุติเหรอ สมมุติเราก็เป็นตาแซ่บไหม
เป็นไงมักรสชาติอยู่วะ แซ่บอยู่วะ
แปลกๆเว้ย
เออเราบ่เรื่องอาหารโรงแรมเด้ <laughs> เจ้าบ่เรื่องอาหารโรงแรมเนาะ
นี่บ่แม่นแซลมอนเตอ
<laughs> บ่แม่นวะ
บ่แม่น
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 หมวดมันจั่งซี้
น่าจะแม่นหมู ประมาณนี้
หล่อเนาะเจ้าเนาะ
อ้าววิดีโอ
ถ่ายวิดีโอนี่หล่อกว่าถ่ายรูปอีกเออ เดี๋ยวข้อยสิข้อยสิแคปให้เบิ่งเด้อ
เอาแต่รูปพอนะ
เออบ่อัน เป็นไงมักรสชาติอยู่วะ แซ่บอยู่วะ
แปลกๆเว้ย
เออเราบ่เรื่องอาหารโรงแรมเด้ <laughs> เจ้าบ่เรื่องอาหารโรงแรมเนาะ
นี่บ่แม่นแซลมอนเตอ
<laughs> บ่แม่นวะ
บ่แม่น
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 หมวดมันจั่งซี้
น่าจะแม่นหมู ประมาณนี้
หล่อเนาะเจ้าเนาะ
อ้าววิดีโอ
ถ่ายวิดีโอนี่หล่อกว่าถ่ายรูปอีกเออ เดี๋ยวข้อยสิข้อยสิแคปให้เบิ่งเด้อ
เอาแต่รูปพอนะ
เออบ่อัน อันนี้เป็น เมนูที่สองที่มาเสิร์ฟเนาะ เขาเอิ้นว่าหยังอะ นี่เนาะเมนูเราที่จะกินเนี่ย เมนูที่ก็คือทูน่า เฮอร์เบส โอ้ยชื่อยากแท้เนาะอ่านบ่ได้ corn soup เนาะเมนูที่สอง ที่สามเนี่ยเป็น main course
โอ้บ่เห็น เตอ
Australian beef โอ้ dessert เนาะเมนูสุดท้าย เป็นไดรสชาติ
โอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะแซ่บอยู่เนาะ
โอ้ตัวอยู่กินนี่มั้ย
หือ ซุปเอ่อหมักสาลี ใส่ใส่ข้าวจี่ คล้ายๆอยู่สนามเนาะ
อืม คล้ายอยู่สนาม
เขาเฮ็ดอาหารอยู่สนามนั่นเป็นอาหารของต่างประเทศนะ แบบนั้นเลย
<clears throat>
มาอีกแล้วเมนู อันนี้เมนูหลักหวะ
เออ main course
เมนูหลักเป็นอ่า
ยูลี
Australian beef beef
กินงัวออสเตร
fillet beef fillet
ออสเตรเลียนนะ
ปาดโตเป็นชิ้นงัวเนาะ กินงัวออสเตรเลียพุ่นน่ะแม่นธรรมดาเลยเราต้องปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะเพราะว่ามีมีดเนาะอ่ะจัดจัดเอาเมนูแซ่บๆจักบาทอะมื้อนี้ให้เจ้าเป็นอันน่ะอิหยังก็เฮ้ยอันคนคนไทใต้หั้นนะลืมชื่อที่ว่ากินอาหารโชว์หั้นนะรู้จักอยู่หวะ
บ่ไหลนะ
เออบัวไล <laughs> จะเป็นบัวไลได้ไหมเด้อ <laughs>
วันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ได้เงินเท่าใดแล้วข้อยสิแบ่งให้เจ้าเด้อเลี้ยงข้าวเปียกเด้อ <laughs>
บ่ไหลโอ้คนเบิ่งหลายนะบ่ไหลนะ
เออมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เราพามากินอาหารแบบอยู่โรงแรมเนาะ
เราตลกเด้เราก็เฮ็ด เราภาษา
อยู่โรงแรม Crowne Plaza เป็นงานเลี้ยงของบริษัท DHL เนาะเราเป็นลูกค้าเราเราเป็นลูกค้าเพิ่นเป็นงานเลี้ยงขอบใจลูกค้าว่าซั่นซะจัดเลี้ยงลูกค้าสามสิบกว่าบริษัทมาร่วมงาน
โอ้เห็นเห็นแจ้งแท้
แซ่บบ่กินได้บ่
แซ่บคืองัวออสออสเตรเลียเลยวะ
คล้ายๆงัวลาวเลย
บดนี่
บรอกโคลีคำใหญ่เลย
แซ่บบ่บ้าวตัว
มื้อนี้เรากินแบบ
ไวแดงอีก
เรากินแบบไฮโซจักหน่อยเนาะ
ไวแดงเจองัวออสเตรเลีย
อืมเนาะ
ทำยังละ
Australian beef เนี่ยสู้กับซอยจุ๊บ้านเราได้อยู่บ่จ้ำแจ่วเพี้ยนี่
โอ้สู้บ่ได้
<laughs> สู้บ่ได้วะสู้จ้ำแจ่วเพี้ยบ่ได้เนาะ
บ่ได้ Thank you for choosing D H L.
มาอีกแล้วตัวมอ ของหวานนะ
เอามาพูดนึงเนาะ
ฮะ
เอามาพูดนึงเนาะ ต้องเป็นตอนนี้มันต้องมีชื่อมัน
โอ้อัน มีอันป้ายได้มีป้าย Thank you for choosing D H L.
เอามาใส่รูปเนาะ ขอชื่อเถอะขอชื่อเด็กตัวเองพอ
ถ่ายรูปเด้อ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้งามหลายรูปเนอะงามหลาย
เพราะสีสันนี่ที่บอก
ลองซิมบ่
ไม่มีสีสันนะ
<laughs> มื้อนี้ให้จะเป็นพระเอกนะ เงินได้คลิปนี้สิเลี้ยงข้าวเปียกเด้อ
เขาเปียกเดี๋ยวค่อยเลี้ยงก็ได้
<laughs> เลี้ยงหยังซะเลี้ยงเบียร์หวะ เป็นไดเค้กบ่ อ่า
เค้ก
แซ่บอยู่
เค้กคือเค้กนี่แหละ
แซ่บคือเค้กเลย ก็ถือว่างานเลี้ยง D H L ก็เป็นแบบ เงียบๆสบายๆท่านผู้ชม โอ้ กินนั่นเค้กแก้มไวน์ว่ะ
กินแล้วเขาไม่เคยกินนะ
<laughs> เออ มีป้าย D H L อีกกินเค้ก
แต่เดี๋ยวพูดว่าลืมกินไปนั้นเข้าไปแล้ว
ยกยกป้ายกันมากินวะ
ไปเอาเขามาให้สูเลยบ่ให้บ่แม่นเอาให้มากินเลย
<laughs> บ่ยากทางเมื่อไปส่งให้ดู <laughs> ทางออกทางไหนนี่ โอ้ขอบใจ
ไอ้จอดรถที่ลูกไอ้ลงลิฟต์ที่นี่ก็ได้จ้ะ
อ๋อนี่บ่ทางลง
ไอ้จอดอยู่ชั้นบีว่ะ
สั้น สั้นบีลมสุด พอแท้ได้บ่จักทางออก <laughs> ให้น้องสาวมาบอกทาง สิลงไปเอารถ ขอบใจเด้อ
โดยลงฮอดชั้นบีแล้วมันจะเป็นอ่ะเป็นประตูแก้วแล้วไอ้ก็ย่างออก
โอเค ขอบใจ เฮ้ยทำไมสิถ่ายรูปด้านหน้าวะ ถ่ายรูปก่อนนะ มามามาถ่ายรูปก่อนจะเป็นจะมากด นี่ อันนี้มัน ด้านหน้า เป็นอ่าห้องรับแขก เขาว่าทำอิฐกับพอนี่เนาะ โรงแรมยังเกาะ Crown Plaza อาหารสุดยอดเนาะ แต่บ่ทอซอยจุบ่ จำแจ่วเพีย น้องสาวลงลงลุมสั่นลุมไปนี่วะมาจอดรถเฮ็ดเฮ็ดตีถามทางกับเจ้าเองเหรอ
โอ้ย
บ่ฮู้ทางนะ
เรื่องนี้จิ๊บจ้อยสำหรับข้อย
โอ้ฮอดบ่อนจอดรถเฮาเลย